ไป มาช่วยพับจอก่อนลูก เอาอม แล้วแล้วหาอะไรมาขัด ให้พับจอก่อนลูกไว้ไหมพับจอก่อน อย่างอื่นค่อยถาม
สวัสดีครับผม
សូមអរគុណទាំងអស់គ្នា
เอ่ออเนกครับหรือรู้จักกันในนามอเนกมงคลฟิล์มครับผม
ខ្ញុំ ទូបាទ អត់ បានទេ របស់
เอ่อวันนี้เราก็มาฉายกันในงานปิดทองประจำปีครับงานที่วัดมะเดื่อ
ខ្ញុំថា ឆាប់ចេញទៅ ពេលនេះ
บางบัวทองนนทบุรีครับคืนนี้ก็
នៅ នេះអត់មាន សុវត្ថិភាពទេ បាទ
เป็นคืนที่สองคืนสุดท้ายของงานแล้วครับผม
ទៅណា
ลงจอกี่เมตรอะครับวันนี้
ទៅបាទ
วันนี้ฉายจอสิบเมตรครับเป็นเครื่องเสียงชุดพอประมาณย่อมๆ
ប្រពន្ធ ឯកអគ្គរដ្ឋទូតនៅ
ครับ
แล้ว
នៅស្ថានទូតของគ្នាល្មិចនៅของគ្នា បាទ អូយបានជួបគ្នាយូរ
เครื่องฉาย
วันนี้
ខ្ញុំក៏ គិតឃើញគេនឹងគ្នា
เราใช้เครื่องฉาย Epson
គេទៅនៅของ គ្នាបាទ ហ៎
นะครับเป็นเลเซอร์นะครับรุ่น
ប្រពន្ធទូតមក នេះនៅของគ្នា ផង
แอลหนึ่งศูนย์หกศูนย์
បាទ
ยู นะครับความสว่าง หกพัน ลูเมนนะครับแต่เป็นความละเอียดแบบ Full เอช ดี นะครับตัวนี้คมชัด ตัวเดียวสบายๆ ครับผม
เมื่อกี้คุยกับพี่ป๊อป
ครับ
ប្រពន្ធទូតមកនេះ គាត់ស្លាប់ ទៅយូរឆ្នាំ ហើយ
ร่วมงานกันมาตั้งแต่ตอนไหน
โอ้
គង់អេជារណានេះ
เป็นสิบปีแล้ว เป็นสิบปีแล้ว
รู้จักกันได้ยังไงอะครับ
เอ่อ แต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อน ย้อนไปสักสิบกว่าปีที่แล้วผมยัง ผมยังทำ car care อยู่ด้วย car care ล้างรถอ่ะ
พี่อเนกอะนะ
ใช่ครับแล้วก็ ผมก็มี มีหนังกลางแปลงด้วยตอนนั้น แล้ว น่าจะมีอยู่งานไหนสักงานหนึ่งมั้งไปฉายแล้วไปเจอป๊อป แต่ก่อนอ่ะป๊อปเขาเขาทำอยู่กับจอ พุทธรักษา
ครับ
แล้วก็จอพี่หนุ่ยเรือใบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่า ป๊อปเนี่ยเขาเป็นคนฉาย เป็นคนฉายฟิล์ม
อ่าฮะ
เวลาใครจ้างเขาก็ไป
ครับ
แล้วตอนนั้น รู้สึกคนฉายผมไม่มาหรือยังไงเนี่ย ผมก็เลยจ้างเขามาฉาย ครับจ้างเขามาฉายตอนแรกไม่ได้ทำด้วยกันหรอก ก็เหมือนกับว่า มีงานเป็นบางครั้ง ก็จ้างเขามาอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับนานแล้วนะนานแล้ว ครับ
ฉายระบบฟรีมามานานไหมฮะ
ตอนที่ผมเริ่มทำหนังฉายด้วยระบบฟิล์มน่าจะฉายได้สักประมาณ เจ็ดแปด ปีเหมือนกันนะครับ เจ็ดแปด ปีตอนที่ยังฉายด้วยระบบฟิล์มอ่ะ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นดิจิตอลนะครับเออผมว่าป๊อปอ่ะเป็น เป็นคนเก่ง เป็นคนมีฝีมือ แล้วก็ คือผมผมผมไม่ได้มองเขาเป็นลูกน้องอ่ะผมมองเขาเป็นเพื่อนนะครับในเวลาที่ผมลำบากไม่มีคน หรือว่าตอนที่ผมประสบปัญหาแบบในชีวิตแย่อะไรเงี้ยนะเอ่อแต่ก่อนนะตอนที่ผมมีเงินน่ะผมมีเพื่อนเยอะแยะเลยคนนู้นคนนี้แวะเวียนมากินเหล้ากินเบียร์อะไรเงี้ยเยอะแยะแต่พอเวลาที่ผมผมไม่มีอะไรเพื่อนหายหมดนะครับผมก็มีแต่ไอ้เจ้าป๊อปนี่แหละมันจะมีความประทับใจกันอยู่อยู่ช่วงหนึ่งอะครับเมื่อช่วงที่ตอนนั้นผมประสบปัญหาปีห้าสี่น้ำท่วมแล้วแต่ก่อนนะผมมีอาชีพทำคาแคร์เละเทะหมดเลยกิจการพังหมดไม่เหลืออะไรเลย
ใช่เวลาโชว์เปล่าวะเนี่ย
เรียกว่าเจ๊งอะครับ
ครับ
แล้วก็มีความจำเป็นต้องกลับมาอยู่บ้านมาอยู่ที่บ้านบ้านพ่อตา
ครับ
เพราะว่าพ่อตาก็ป่วยก็เลยต้องกลับมาดูแลคือตอนนั้นนะผมเหมือนคนสิ้นไร้ไม้ตอกเลยไม่มีไม่เหลืออะไรเลย
ครับ
ก็ยังได้ป๊อปนี่แหละไอ้ป๊อปแล้วก็เมียเขามาช่วยผมอะช่วยผมย้ายของย้ายอะไรแค่นั้นเองเอ่อเพื่อนคนอื่นที่เคยมากินมาเที่ยวกันไม่มีใครมาช่วยเหลือผมเลย
อือฮึ
ตอนนั้นนะครับแล้วมันก็เลยเป็นเป็นความประทับใจก็เลยก็รักมันมาตั้งแต่วันนั้นนะจนถึงทุกวันนี้สิบกว่าปีแล้วป๊อปอ่ะอยู่กับผมมาเหมือนเพื่อนเวลาที่เขาลำบากเดือดร้อนอะไรก็ผมช่วยเหลืออยู่แล้วแต่อย่างในช่วงโควิดอ่ะมันนานเกิน
บอกมาสิ ของอยู่ไหน อ้าวเมียหมาพ่อมึงเหรอ
มันนานเกินแล้วบางทีเนี่ย
ถามมันดิ
ป๊อปเขาก็จำเป็นต้องกินต้องใช้
ไหนบอกว่าสิ
มีลูกต้องต้องเรียน
ว่าของอยู่ไหน ไอ้ควาย
คือเวลาถ้าเขา
พูดภาษามันน่ะ
จะมารบกวนผมมากๆเขาก็เกรงใจ
ปราโมระบอหน่อยนะ
เขาก็รู้ว่าผมก็มีภาระแล้วก็ไม่ได้มีไม่ได้มีรายได้เหมือนกันมันก็มีอยู่ช่วงที่เขาต้องไปไปทำงาน
ระบอโอย ไอ้อดเมียน มันบ้านโนนึงอันเต้
คือป๊อปเขาจะเป็นคนที่มีใบขับขี่
ระบอโอยอดดึงเต้
รถใหญ่รถประเภทสองอะไรพวกเนี้ย
ไอ้เหี้ย พูดภาษาไทยกับกูเนี่ย
แล้วเขาก็เลยได้ได้ไปทำงานอยู่กับบริษัทที่รับรับเหมาก่อสร้างทางถนนอะไรพวกเนี้ยก็เพื่อเพื่อให้ตัวเองรอดไปก่อนเพราะว่าช่วงนั้นนะอาชีพหนังกลางแปลงมันไม่มีงานเลย
มึงบอกว่าของอะไรไม่รู้
ครับ
เขาเหมือนกับว่าเขาก็ไม่อยากรบกวนผมเขาก็ไปไปไปทำงาน
มึงพูดมาซะ บอกมาตรงๆดีกว่านะ
เพื่อให้ให้มีรายได้
มึงก็ได้กลับบ้านไป
ครับ
นะครับแล้วก็ไปประสบเหตุอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ
หาลูกหาเมีย กูก็อยากกลับบ้านนะเว้ย
ก็ก็ก็สงสารมันแหละแล้วก็วันแรกที่เขาเกิด
ปรับโม
อุบัติเหตุน่ะ
เองนางยืนนึงตลบปะเตีย
ผมเป็นคนแรกที่โทรหาเขา
ตโรปวนโรโกน
เออที่เขาโทรหา
ไปดูรุย
เขาโทรมาหา
អញប្រាប់ ហើយ
แล้วผมก็ประสานให้กับเพื่อนๆที่อยู่ที่
អញ អត់មាន របស់មិនបាននៅ នឹងអញ ទេ
ทางแถวกำแพงแสนน่ะชื่อชื่อชื่อแอด
มันบอกว่าบอกแล้วครับเจ้าของไม่มีอยู่กับมันครับ
อ่าเป็นเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเขาก็เป็นคนไปช่วยไปอะไรดูแลนะครับผมก็ดูแลกันเรื่อยมาจนทุกวันนี้แหละก็แลดีขึ้น
ตลกนะมึงเนี่ย
ก็สงสารเขาแหละเพราะว่า เอ่อช่วงที่เขาประสบเหตุเพราะมันเป็นเหตุใหญ่ของเขาอุบัติเหตุใหญ่ มันก็ทำให้เอ่อก็ขาดรายได้ ขาดรายได้แล้วหนำซ้ำเนี่ย ช่วงแรกๆเขาก็ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้
มึงไม่อยากตายเหมือนมัน มึงบอกเลย
ผมก็ได้แต
ว่าของอยู่ไหนเท่านั้นแหละ
่ ช่วยเท่าที่ช่วยได้แต่ก็ช่วยได้อย่างเต็มที่ เต็มที่ในฐานะเป็นทั้งเพื่อนด้วยแล้วก็เป็นทั้ง
អញប្រាប់ច្រើនដង ហើយ អញ អត់មាន
เหมือน
របស់មិនបាននៅនឹង អញទេ
เหมือนลูกพี่อ่ะ
ឯងក៏តំណែងហើយ តំណែង ទៀតតំណែងហើយ ទៀតយីមិន
ผมก็ช่วยเต็มที่ครับ
เห็นเห็นพี่ป๊อปบอกว่าเอาครอบครัวมาทำด้วย
នឹងរឿង នឹងរ៉ាវ មិនក៏ ក្រចកថែ ឯងនេះហឺ
ใช่ครับใช่ครับจริงๆ
ในกระเป๋ากู
ช่วงที่เขายังแข็งแรงดีนะครับที่ที่ยังไม่ประสบเหตุอ่ะ
กูผู้ใดกูก็บ่ฮู้ เบิ่ง
ครอบครัวเขาอ่ะสามคนก็มีเขามีเมียแล้วก็มีลูกเขาเนี่ย
มีกูลืมมันที่ใส่เนาะปวดแม่ง
ทำงานได้เลยครับ แต่ก่อนนะผมก็จะให้เขาลักษณะเหมือนเหมา <coughs> พอมีงานเนี่ย เฮ้ยป๊อปไปขึ้นของเลยเอาไปตั้ง จนฉายจนเสร็จจนเก็บกลับเนี่ยผมผมให้เขาเหมาไปเลย สองพันสองพันห้าอะไรเงี้ยยกให้เขาไปเลย
โอ้
เขาสามารถทำได้ ทำได้ครับเขาแข็ง
โอ้ไอ้คำก่อนครับ
แล้วก็เป็นงานด้วย
อย่างจองตั๋วไปสุรินทร์โลด
ครับผม รู้รู้มือกันครับ
ไปอย่างสุรินทร์ งานสร้าง
แล้วเขาทำได้ทุกอย่างตั้งแต
งาน่สร้างคักโลด
ขับรถตั้งของจำไฟแม้กระทั่งเปิดเสียงฉายได้หมด คุยกับเจ้าภาพรับงานรับเงินได้หมดทำได้ทุกอย่าง
เป็นคนที่มีฝีมือคนหนึ่ง
ใช่ครับใช่ก็คือว่า
ខ្មែរអត់ ឃើញសោះ ទេបាទ
ถ้าผม
រកឲ្យឃើញ
ไม่ได้ป๊อปเนี่ย
ហើយកំចាត់វាចោលទៅ
น่าจะเหนื่อย
ហើយតំណែងរដ្ឋមន្ត្រីគឺជារបស់លោក
เหมือนเหมือนได้
น่าจะเหนื่อย
បាទ
คนทำงานประมาณสามสี่คน
រូបរង ប្រធានាធិបតី
ใช่ครับแล้วก็
អូមិន មែនទេសុំទោសបាទ
ผมก็บอกเลยว่า
លោក ប្រធានាធិបតី
ถ้า รับงานแล้วถ้าป๊อปไม่ได้ไปทำผมก็ไม่รับ คือจะรับงานก็ต้องถามป๊อปก่อนว่าไปได้ไหมไหวไหม เพราะว่าก็อย่างที่ทราบอะคือตอนนี้ผมเองก็มีหน้าที่ที่ต้องดูแลสมาชิก
លោករង ប្រធានាធិប តី ពួកអ្នកកាសែត មកគ្នា គ្រប់ ហើយ សូម អញ្ជើញទៅបន្ទប់ចុះ។
ในเรื่องของลิขสิทธิ์หนัง ทีนี้งานหนังกลางแปลงอะถ้ามันเป็นงานแบบ แบบหากระทันหันเนี่ยผมก็ไม่สามารถมาได้แต่ถ้ามันเป็นงานที่เรารู้ล่วงหน้าเนี่ยเรายังจะสามารถจัดทีมมาทำได้ ครับผมก็โดยมีป๊อปเนี่ยเป็นแกนสำคัญเลย
กูสิถามมึงอีกเทียหนึงมึงสิบอก
ถ้าที่ประทับใจ ก็คงเป็นเหตุการณ์ครั้งนั้นแหละครับที่ว่าเมื่อตอนที่
ពួក ឯងជានរណា មិនក៏ចាប់ឲ្យខ្ញុំមក ទីនេះ លេងឲ្យ ខ្ញុំភ្លាម
ในช่วงชีวิตที่ผม ไม่มีอะไรเหลือ
เล่น កូនឯងទៅកូន អញអត់ដឹងរឿងទេ
แต่ว่า มันเหมือนมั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 น
ฟังหูเรื่องเว้ย
ปล่อยพ่อฉันไปเดี๋ยวนี้นะนี่พวกแกรู้ไหมว่าพ่อฉันเป็นใคร
ยังไงอ่ะ มันก็ฝังใจว่าเวลาที่เราไม่มีอะไรแล้วไม่เหลือใครเลยแต่เรายังเหลือเขา แล้วผมก็บอกกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวผมว่า
ไม่น่าเชื่อนะ
ผมจะไม่ทิ้งป๊อปเด็ดขาด
อ้าว พูดไทยก็ได้นี่เออ
ประมาณนี้ครับ
ประชาสัมพันธ์งานครั้งต่อไปหน่อย
อย่างนี้ก็ดีอะไม่ต้องเหนื่อยมากนะ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ พบกันที่งาน
อืม
สงกรานต์นะครับที่วัดตะพังปทุมธานี
บอกพ่อแกด้วย
เหมือนเดิมครับ
ว่าให้เอาของทั้งหมดมาคืนฉันซะ
เป็นงานประเพณีสงกรานต์แล้วก็
และฉันจะปล่อยพ่อแกและแกเนี่ย
มีเจ้าภาพมาหล่อ
กลับบ้าน
พระ
ใจนะ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็เลยมีงานสงกรานต์ไปด้วย
អូ យកស្អីរបស់គេ ឲ្យគេ វិញទៅគេឲ្យយើង ទៅផ្ទះហើយ
นะครับงานเขามีสี่คืน มีหนังมีลิเก แต่ว่าตัวผมอะ ไปฉายตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดก่อนงาน ครับผม ในที่ว่าชัวร์ๆแล้วนะครับ ส่วนที่มีแยบๆมา แล้วรอ confirm ก็จะมีวันที่ยี่สิบสองมีนา นะครับแถวแถวอยุธยา อ่าที่พูดมาเนี่ยเป็นจอใหญ่หมดเลย เป็นจอไม่สิบหกเมตรก็ยี่สิบเมตรช่วงนี้รับแต่งานจอใหญ่
ไอ้นี่มาดูนี่หน่อยดิ
จะทำเหมือนงานวัดตะพังไหมฮะ
ไม่น่าได้ครับเพราะว่า ไม่ได้เป็นงานประจำปี
กูว่ามึงมาดูตรงนี้ดีกว่าจะง่ายกว่า
จะไม่มีพื้นที่ด้านข้าง ไม่ไม่มีพื้นที่ด้านข้างวัด
เออแล้วมึงเนี่ย
ก็จะได้เฉพาะพื้นที่ในวัดแต่ก็ พระอาจารย์ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะจัดที่ไว้ให้สวยๆ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าพอไปฉายวัดตะพังแล้วหนังกลางแปลงมันได้รับความนิยม
หน้าหักนี่ไม่ธรรมดาเลย ไอ้เทพมาดูนี่หน่อย
ทีนี้พอคนรู้ว่ามีหนังเขาก็อยากมาดูหนัง
อ่ะ อ่ะ
ดูนี่หน่อยเร็ว
เดี๋ยวนะมึงอยู่ตรงนี้ก่อน
ก็จะพยายามทำสถานที่ให้มันสวยๆ
เดี๋ยวกูจะมาเตราเตรกับมึงอีก
ครับผม
อ่ะฝากอะไรถึง อ่าพี่ป๊อปหน่อย
มึงมันเมียนประ
ก็ ก็ด่าด่ามันประจำไปแหละ
เรื่องมึงเมียละอ๋อ
หรือว่า ให้รู้จักระมัดระวังตัวเองบ้าง
รอ เนียงประ
ให้รู้จัก
รงเตรปรังปรังเตรงปรังเปรง
คือป๊อปอะมันจะเป็นคนที่เวลาทำงานแล้วมันทำมันทำสุดพอมันสุดเนี่ยมันจะก้ำกึ่ง
มึงเรียกหาเตี่ยซ้ำๆเนี่ยกูได้ยินอยู่แล้วนะ
กับทำเต็มที่กับประมาท ผมก็บอกมันตลอด แล้วก็
เจ๋งเว้ย
นี่ก็โชคดีนะครับ ตั้งแต่ก่อนก่อนเกิดอุบัติเหตุนะแต่แฟนผมอะเขาทำประกันอุบัติเหตุไว้ให้
อ้าว ตามชักก็ดีเสือกโง่
ก็ยังโชคดีก็ยังได้เบิกตรงนั้นอีก แล้วก็ก็ตั้งใจทำให้มันไปตลอดนะครับก็อยากจะให้มันดูแล สุขภาพให้ดีดูแลครอบครัวให้ดีเพราะว่า แฟนเขาเองก็ มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน ลูกเขาเองก็ไม่น่าจะรอด ก็คือว่าอ้วนเหมือนกันเป็นเบาหวานผมก็พยายามเตือนมัน
เท่านั้นแหละ
ไอ้ที่ผมเรียกมันเรียกเองเรียกมึงนะไม่ได้เป็นการจิก ผมจะเรียกอย่างนี้เฉพาะกับคนที่ผมสนิทเท่านั้น ครับก็อยากให้มันดูแลสุขภาพ
โทรศัพท์ดังกันรับใช่ไหมครับว้าย
แล้วก็อยู่ฉายหนังกันไปนานๆ